วิถีเต๋า วิถีมังเกอร์ โดย David Clark EP สี่ ยี่สิบสี่ ผู้จัดการกองทุน ผมรู้จักคนคนหนึ่งที่ฉลาด และเป็นนักลงทุนที่มีความสามารถมาก ผมถามเขาว่า คุณบอกกับลูกค้าของคุณว่าคุณจะทำผลตอบแทนให้กับพวกเขาเท่าไหร่ เขาตอบว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่อยากจะเชื่อเขาเลย เพราะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่เขาตอบกลับมาว่า ชาลี หากผมให้ตัวเลขต่ำๆกับพวกเขา พวกเขาก็จะไม่ให้เงินผมมาลงทุนนะสิ ชาลีเชื่อว่าธุรกิจจัดการกองทุนที่มีรายได้จากค่าธรรมเนียมนั้นเป็นสิ่งที่บ้ามาก เขาบอกว่าเพราะทุกคนต้องการที่จะเป็นผู้จัดการกองทุนที่สร้างผลตอบแทนได้สูงสุด เทรดอย่างบ้าคลั่งและเรียกเก็บค่าธรรมเนียม ทำไมพวกเขาจึงทำสิ่งที่ปราศจากความยั้งคิดบนเงินของเราได้เพียงนั้น ก็เพราะว่ามันไม่ใช่เงินของพวกเขาไง สมมุติว่าผมเป็นผู้จัดการกองทุนเฮดฟันด์และคุณให้เงินกับผมมาเพื่อลงทุน และผมใช้มันเพื่อช่วยให้ผมกู้เงินมามากขึ้น และใช้เงินที่กู้มาได้ควบคู่ไปกับเงินของคุณในการเดิมพันที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง หากมันสำเร็จคุณจะได้ผลตอบแทนมากมาย และผมก็ได้ค่าธรรมเนียมที่มากมายเช่นกัน มันเป็นสถานการณ์ที่มีแต่ได้กับได้ แต่หากผมพลาด ตัวคุณและเหล่าธนาคารต่างหากจะต้องน้ำตาตก ไม่ใช่ผม สำหรับกองทุนเฮดฟันด์แล้ว มันเป็นแผนธุรกิจที่ดีเยี่ยม แต่อันดับแรก พวกเขาจำเป็นต้องใช้เงินจากคุณ อันดับที่สองคือ พวกเขาจำเป็นต้องเข้าถึงเงินของคุณได้ตลอด และไม่ต้องการให้คุณถอนเงินออกไปที่อื่นอีก จะว่าไปแล้วเขาทำมันได้อย่างไร มันมีกฎหมายกองทุนเฮดฟันด์อยู่สองข้อ ในการระดมทุนและป้องกันการย้ายเงินออก อันดับแรกคือการตั้งเป้าหมายในการสร้างผลตอบแทนระดับสูงเสียดฟ้าไว้ เพราะหากเขาไม่สัญญาผลตอบแทนในระดับนี้ คุณก็จะไม่ลงทุนด้วยตั้งแต่แรก อันดับที่สอง คือกองทุนเฮดฟันด์ใดก็ตาม ที่ลงทุนแบบอนุรักษ์นิยม จะไม่สามารถรักษาเงินของคุณไว้กับพวกเขาได้นาน เพราะกองทุนอื่นที่มีการกู้ยืม และเดิมพันในระดับสูง จะแสดงผลตอบแทนในระดับสูงกว่ามากเช่นกัน หมายความว่าภายในหนึ่งปีถึงสองปี ความโลภของตัวคุณจะทำให้คุณถอนเงินออกจากกองทุนแบบอนุรักษ์นิยม ที่มีผลตอบแทนน้อย ไปหาอีกเจ้าหนึ่งที่กู้ยืมมากและเดิมพันมาก ดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์ใดเลยสำหรับกองทุนเฮดฟันด์ ที่จะเป็นพวกอนุรักษ์นิยมกับเงินของคุณ แน่นอนว่าพวกเขาอาจจะสูญเสียเงินของคุณไปในไม่กี่ปี แต่เมื่อมันเกิดขึ้นในตอนนั้น คุณก็จะไปหากองทุนใหม่ และผู้จัดการกองทุนคนนั้น ก็จะไปเปิดกองทุนใหม่ด้วยเช่นกัน ไม่เชื่อผมเหรอ ลองดูนี่ก่อน หลังจากที่ผู้มีชื่อเสียงใน Wall Street อย่างจอห์น เมริเวเทอร์ ทำลาย Long Term Capital Management ลงในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เขาก็ได้ไปก่อตั้งกองทุนใหม่อีกแห่งอย่าง เจ ดับเบิลยู เอ็ม Partners ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ซึ่งเขาบริหารได้ประสบความสำเร็จต่อเนื่องไปอีก แปด ปี โดยทำให้มีสินทรัพย์ในกองทุนเพิ่มไปเป็น สามพัน ล้านเหรียญ ต่อมาวิกฤตการณ์ทางการเงินในปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า ได้ทำให้เขาขาดทุนไป สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นผลให้กองทุนต้องปิดตัวลง เขาจึงไปเปิดกองทุนใหม่ ชื่อ เจ เอ็ม Advisors ในปี สองพันสิบ ความเป็นจริงในเชิงเศรษฐกิจของแผนธุรกิจในแบบกองทุน Hedge Fund นั้น ทำให้มันเป็นเรื่องบ้ามาก ถ้าพวกเขาทำทุกอย่างแต่ไม่กู้เงินเพิ่มขึ้น และวางเดิมพันอย่างหนัก ซึ่งแน่นอนนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาต่างทำเช่นนั้น แต่อย่ามัวสิ้นหวังไปกับพวกนักพนันเสี่ยงโชคนี้เลย เพราะยังมีคนแบบชาลี และโอกาสในการลงทุนอื่นๆอีกมากมาย ยี่สิบห้า การรอ การรอนั้นเป็นสิ่งที่ช่วยคุณในฐานะนักลงทุน ซึ่งมีคนมากมายไม่สามารถอดทนรอได้ แบลส ปลาสการ นักคณิตศาสตร์ชาวฝรั่งเศส ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ได้กล่าวไว้ว่า ปัญหาทั้งหมดของมนุษย์นั้น เกิดมาจากความไม่สามารถนั่งอยู่เฉยๆ ในห้องเพียงคนเดียวได้ ชาลีก็เห็นด้วยเช่นกัน คุณจำเป็นต้องรอบริษัทที่เหมาะสม บริษัทซึ่งมีความสามารถในการแข่งขันได้อย่างยั่งยืน ซึ่งขายในราคาที่เหมาะสม และเมื่อชาลีพูดว่าให้รอ เขาหมายถึง รอให้นานตราบเท่าที่จะจำเป็นต้องรอ ซึ่งมันอาจเป็นเวลาหลายปี วอร์เรนออกมาจากตลาดหุ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ และเขารออยู่ ห้า ปี ก่อนที่เขาจะพบสิ่งที่เขาสนใจจะเข้าซื้ออีกครั้ง ต่อมาในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ท่ามกลางฟองสบู่อินเทอร์เน็ต ชาลีและวอร์เรนได้ยอมแพ้ที่จะหาซื้อหุ้นในตลาด จบจนปี สองพันสาม ที่พวกเขากลับเข้ามาเจอหุ้นที่น่าสนใจอีกครั้ง แต่กระนั้นแล้วการรอสำหรับนักลงทุนส่วนใหญ่ กลับไม่ใช่เรื่องง่ายเลย รวมไปถึงตัวผู้จัดการกองทุนรวม และกองทุนเฮดจ์ฟันด์อีกด้วย พวกเขาถูกบีบให้ต้องมีผลงานทุกไตรมาส ดังนั้นการรอเป็นปีๆ เพื่อหาซื้อหุ้นที่ดี จึงไม่อยู่ในสมการของพวกเขาเลย ที่จริงแล้วมันมีมากกว่าการรอเพื่อพบสิ่งที่ควรจะซื้อ เพราะเมื่อใดที่คุณซื้อหุ้นแล้ว คุณจำเป็นต้องรอให้บริษัทเติบโตขึ้นไปตามรากฐานทางเศรษฐกิจ จากธุรกิจที่บริษัทนั้นประกอบกิจการ จนราคาหุ้นปรับขึ้นตามไปอีกด้วย เมื่อชาลีและวอร์เรนบอกว่า พวกเขาจะถือครองการลงทุนไปเรื่อยๆ พวกเขาหมายถึงถือตลอดไป มีใครในวอลล์สตรีทที่จะพูดอะไรแบบนี้ไหม นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ชาลีและวอร์เรนไม่เคยต้องกังวลว่าใครจะมาเลียนแบบวิธีการของพวกเขา เพราะว่ามันไม่มีองค์กรหรือบุคคลใดมีวินัย หรือความอดทนพอที่จะรอนานเท่าที่พวกเขาทำนั่นเอง ยี่สิบหก การลดหย่อนภาษี ในแง่ของความผิดพลาดทางธุรกิจที่ผมได้เห็นมาตลอดชั่วชีวิต ผมเห็นว่าการพยายามที่จะลดภาษีมากจนเกินไปนั้น เป็นต้นกำเนิดของความผิดพลาดโง่ๆ โดยจากนี้ไปเมื่อใดที่ใครบางคนเสนอทางออกในการหลบเลี่ยงภาษีให้กับคุณ ผมแนะนำว่าจงอย่าหลวมตัวเลย ชาลีได้เห็นความผิดพลาดที่เหลือเชื่อในการตัดสินใจลงทุน เพียงเพราะใครบางคนวิตกกังวลการเลี่ยงภาษีมากกว่าการทำกำไร พวกเขาลงทุนกับบางสิ่งที่เก่งในเรื่องการเลี่ยงภาษี แต่ในทางกลับกันมันเป็นธุรกิจที่ย่ำแย่ ซึ่งหลายต่อหลายครั้งมักจบลงด้วยการขาดทุนในธุรกิจมากกว่าที่จะสามารถเลี่ยงภาษีได้ ชาลีและวอร์เรนได้ออกแบบโครงสร้างการลงทุนของพวกเขาใน Berkshire Hathaway เพื่อให้มันเป็นแหล่งพักเงินสำหรับลดหย่อนภาษีในบางแง่มุม พวกเขาทำได้จากการให้บริษัทงดจ่ายเงินปันผล เพื่อเป็นการเลี่ยงภาษีที่มาพร้อมกับการจ่ายเงินปันผล และผ่านการถือหุ้นของ Berkshire ไว้เป็นเวลา ห้าสิบ ปี ส่งผลให้กำไรสะสมของบริษัทก่อตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และพวกเขาใช้ประโยชน์จากกำไรสะสมนี้ไปในการเข้าซื้อบริษัทอื่นๆ โดยเวลาเดียวที่พวกเขาต้องจ่ายภาษีจากการถือครองหุ้นของ Berkshire คือเวลาที่พวกเขาจะขายหุ้นออกไป ในกรณีของวอร์เรน เงินทั้งหมดของเขาจะถูกส่งตรงเข้าไปที่มูลนิธิเพื่อการกุศล เขาจะไม่จำเป็นต้องจ่ายภาษีใดๆเลย แล้วทำไมชาลีหรือวอร์เรนจึงต้องใช้แหล่งพักเงินสำหรับการลดหย่อนภาษีอีกในเมื่อพวกเขามี Berkshire Hathaway ซึ่งเป็นพาหนะที่ช่วยเลี่ยงหรือผ่อนผันการจ่ายภาษีให้กับพวกเขาอยู่แล้วกัน ยี่สิบเจ็ด ปัญหาคาราคาซัง ปัญหาเป็นครั้งคราวนี้ยอมรับได้ง่ายกว่าความทุกข์ที่ถาโถมเข้ามาแบบไม่มีที่สิ้นสุด ชาลีกำลังพูดถึงความแตกต่างระหว่างบริษัทที่ดีที่อาจจะเผชิญกับปัญหาใหญ่ๆบ้างเป็นครั้งคราวในช่วงเวลา ยี่สิบ ปี เทียบกับบริษัทธรรมดาที่อาจจะต้องแก้ปัญหาหนึ่งไปสู่อีกปัญหาหนึ่งปีแล้วปีเล่า ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดของบริษัทที่ดีคือบริษัทโคคาโคล่าตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาโคคาโคล่าทำผิดพลาดไปสองครั้ง ครั้งหนึ่งคือเมื่อตอนบริษัทเข้าไปในธุรกิจภาพยนตร์ และอีกครั้งเมื่อพวกเขาพยายามปรับเปลี่ยนสินค้าเรือธงโดยการออกโค้กชนิดใหม่มาสู่ตลาด พวกเขาแก้ปัญหาทั้งสองโดยการขจัดมันทิ้ง ส่วนตัวอย่างของบริษัทธรรมดาธรรมดาที่ออกจากปัญหาหนึ่งไปสู่อีกปัญหาหนึ่งคือบรรดาบริษัทสายการบินที่มีปัญหากับสหภาพแรงงานและต้นทุนด้านเชื้อเพลิงและการแข่งขันด้านราคา แง่คิดเล็กๆน้อยๆนี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย มันเป็นเรื่องง่ายกว่ามากในการจัดการกับปัญหารุนแรงเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งมากกว่าที่จะต้องทนทุกข์ทรมานปีแล้วปีเล่า ยี่สิบแปด สิ่งไม่คาดฝัน สิ่งไม่คาดฝันหากเป็นเรื่องดีนั้นย่อมง่ายที่จะยอมรับ แต่หากเป็นเรื่องร้ายแล้วย่อมเกิดปัญหา เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเรื่องเลวร้ายที่สุด และหวังแต่สิ่งดีๆ มันเป็นเรื่องฉลาดที่จะเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเรื่องเลวร้ายอยู่เสมอ ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยของเบนจามินเกรแฮม ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเราจากเรื่องเลวร้าย ตัวชาลีมองส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยของหุ้นในแง่ของราคาและคุณภาพ ยิ่งราคาต่ำเท่าไหร่ ยิ่งต้องมีส่วนเผื่อสูง เช่นกันกับคุณภาพของธุรกิจที่เพิ่มขึ้น ยิ่งทำให้ส่วนเผื่อสูงขึ้นตามไปด้วย ในขณะเดียวกัน หากราคาเพิ่มขึ้น ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย นี้ก็จะค่อยๆหายไป หากคุณภาพลดลง ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย ก็จะเริ่มหายไปเช่นกัน หากเราซื้อหุ้นในธุรกิจที่มีคุณภาพสูงในราคาที่เหมาะสม ส่วนเผื่อนี้จะช่วยป้องกันเราจากการขาดทุนในระยะยาว และในเวลาต่อมาคุณภาพของธุรกิจ จะสร้างผลกำไรที่ไม่คาดคิดให้กับเรา ในขณะที่ธุรกิจเติบโตต่อไป ไม่ว่าจะจากภายในหรือการควบรวม ยี่สิบเก้า เข้าใจในแต้มต่อ จงรุกไปข้างหน้าต่อ เมื่อคุณมีแต้มต่อ คุณจำเป็นต้องเข้าใจในเรื่องของแต้มต่อ และจงมีวินัยในการเดิมพัน ต่อเมื่อแต้มต่อนั้นมาอยู่กับคุณ จุดนี้อาจจะขัดแย้งกับความรู้สึกผู้อ่านบ้าง เพื่อให้เข้าใจในคำแนะนำนี้ดียิ่งขึ้น คุณจำเป็นต้องเข้าใจประวัติของชาลีบ้างเล็กน้อย ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ทั้งชาลีและวอร์เรน ต่างก็มีกองทุนเฮดจ์ฟันด์เป็นของตน ระหว่างที่ภาวะกระทิงในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ กำลังพลุ่งพล่าน ราคาของทุกอย่างได้ขยับขึ้นสูงจนเกินจริง และวอร์เรน ซึ่งในขณะนั้นยังคงใช้รูปแบบของเกรแฮมในการเข้าซื้อสินค้าลดราคา ตัวเขาไม่สามารถหาของถูกเพื่อเข้าซื้อได้ แทนที่เขาจะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการลงทุน วอร์เรน เลือกที่จะปิดกองทุนเฮดจ์ฟันด์ของเขาลง และคืนเงินให้กับหุ้นส่วนของเขา โดยย้ายเงินส่วนใหญ่ของเขาไปอยู่ในสิ่งที่มีสถานะใกล้เคียงกับเงินสด เช่น ตั๋วเงินคลังสหรัฐ ส่วนชาลียังคงเดินหน้าลงทุนและสนุกกับการสร้างผลตอบแทน จนกระทั่งตลาดหุ้นเกิดวิกฤต ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ถึง เจ็ดสี่ เมื่อเขาทำเงินของหุ้นส่วนขาดทุนไปเกือบครึ่ง เขาเปรียบมันว่าเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดในชีวิต วอร์เรน ที่กลับมานั่งอยู่บนกองเงินสดขนาดมหึมา เพราะว่าทุกอย่างดูแพงไปหมดแล้วสำหรับเขา โดยในที่สุดโอกาสในการเข้าซื้อหุ้นในบริษัทชั้นดีมากมาย ในราคาต่ำเตี้ยก็มาถึง เพราะว่าวอร์เรนมีเงินสดจำนวนมากอยู่ในมือ เขาจึงสามารถทำการเข้าซื้อได้ และเพราะว่าชาลีไม่มีเงินสดในมือเลย เขาจึงพลาดโอกาสซื้อไป เมื่อตลาดหุ้นพลิกฟื้นสถานการณ์กลับมาได้ เงินลงทุนของชาลีก็เริ่มกลับมา พร้อมกับพลิกฟื้นเงินของหุ้นส่วนที่ขาดทุนไป แต่ประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้เขาตัดสินใจปิดกองทุน ชาลีได้เรียนรู้อะไรจากทั้งหมดนั้น เขาได้เรียนรู้ว่าในขณะที่ตลาดหุ้นขยับตัวขึ้นไป แต้มต่อจะเริ่มอยู่ห่างออกไปจากตัวนักลงทุน และเมื่อราคาหุ้นตกลงมา แต้มต่อจะกลับมาหานักลงทุนอีกครั้ง เขายังได้เรียนรู้อีกว่า หากเขายังลงทุนอยู่อย่างเต็มที่ ในขณะที่ราคากำลังขึ้น เขาจะไม่มีเงินสดเหลืออยู่ในมือ ในเวลาที่ตลาดล้มลงมา มันไม่สำคัญว่าแต้มต่อจะมากแค่ไหน ถ้าหากคุณไม่มีเงินสดอยู่ในมือ คุณก็จะไม่มีวันทำเงินได้เลย สามสิบ บริษัทชั้นดีเพียงไม่กี่แห่ง ถ้าคุณซื้อหุ้นบางตัวเพียงเพราะราคามันถูก คุณจะต้องคอยนึกถึงเวลาที่ควรจะขายเมื่อราคาขยับไปใกล้กับมูลค่าของมัน ซึ่งเป็นเรื่องยาก แต่หากคุณซื้อบริษัทชั้นดีเพียงไม่กี่แห่ง คุณสามารถนั่งรออยู่เฉยๆไปเรื่อยๆได้ ซึ่งถือเป็นเรื่องดี เราได้พูดถึงเรื่องนี้ไปก่อนหน้านี้บ้างแล้ว แต่มันจำเป็นที่เราจะกลับมาคุยกันอีกครั้ง แนวคิดดั้งเดิมของเบนจามินเกรแฮม ในการซื้อหุ้นราคาถูกนั้น นักลงทุนจำเป็นต้องประเมินมูลค่าของบริษัท และเมื่อราคาหุ้นเคลื่อนไปอยู่ในระดับเดียวกัน จึงขายออกไป วิธีการนี้จะล้มเหลวเพราะว่าไม่เพียงที่เราจะถูกบังคับให้ขายบริษัทธรรมดาออกไป เมื่อมันขยับไปใกล้มูลค่าที่แท้จริง แต่เรายังจะขายบริษัทชั้นดี ที่มีข้อได้เปรียบในเชิงธุรกิจออกไป โดยทิ้งโอกาสในการทำกำไรจากการขยายตัวของมูลค่า ตามธุรกิจที่โตขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ทฤษฎีของชาลีและวอร์เรนคือ เมื่อบริษัทมีความได้เปรียบทางการแข่งขัน ที่จะขยายตัวไปเรื่อยๆ ในระยะยาวแล้ว ยิ่งเวลาผ่านไป มูลค่าของบริษัทก็ควรจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นเมื่อทำการเข้าซื้อไปแล้ว มันจึงเป็นเรื่องดีที่จะนั่งดูการลงทุนของคุณตราบเท่าที่จะทำได้ เพราะยิ่งเราครอบครองบริษัทนี้ไว้นานเท่าไหร่ มูลค่าของมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น และยิ่งมูลค่าของมันเพิ่มขึ้น เราก็ยิ่งมั่งคั่งขึ้น สิ่งที่สามารถเห็นได้จากหุ้น Berkshire Hathaway ซึ่งกว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา มีการซื้อขายกันตั้งแต่จุดที่ต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี ในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ จนถึงระดับเกือบสองเท่าของมูลค่าทางบัญชี ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หากเราได้ซื้อไว้ที่จุดต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี และขายออกไปที่สองเท่าของมูลค่าทางบัญชี เราจะสร้างผลตอบแทนได้มากมาย แต่เราจะพลาดการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญในช่วงปี สองพัน ถึง สองพันสิบหก เมื่อมันขยับขึ้นไปเป็นสามเท่าของมูลค่าทางบัญชี อย่างที่ชาลีพูดไว้ว่า ถ้าเราเลือกบริษัทที่ถูกแล้ว การนั่งแช่อยู่อย่างนั้นจะตอบแทนคุณในที่สุด สามสิบเอ็ด การเป็นเจ้าของธุรกิจ มองหุ้นในมุมมองของเจ้าของธุรกิจ และตัดสินใจคุณภาพของธุรกิจในแง่ความสามารถในการแข่งขัน เบนจามิน เกรแฮม บิดาแห่งการลงทุนแบบเน้นคุณค่า เขามองการเป็นเจ้าของหุ้นในแบบเดียวกันกับการเป็นเจ้าของธุรกิจ หากเรามองการลงทุนในแง่ของการถือครองส่วนหนึ่งของธุรกิจ เราสามารถเห็นได้ว่าเรากำลังซื้อมันในราคาที่คุ้มค่าหรือสูงเกินไป ชาลีเริ่มต้นด้วยการประเมินว่าบริษัททั้งบริษัทมีราคาขายอยู่เท่าไหร่ โดยการคูณราคาหุ้นด้วยปริมาณหุ้นที่อยู่ในมือผู้ถือหุ้นทั้งหมด ตัวอย่างเช่น หุ้นที่มีมูลค่า หก เหรียญต่อหุ้น คูณกับปริมาณ หนึ่ง ล้านหุ้น เท่ากับมูลค่าตลาดทั้งหมดของบริษัท คือ หก ล้านเหรียญ จากนั้นเขาจะถามตัวเองต่อว่า บริษัทนี้มีคุณลักษณะและแนวโน้มในระยะยาวที่คุ้มค่าพอหรือไม่ หากบริษัทนี้มีมูลค่ามากกว่ามูลค่าที่ขายในตลาดมาก จังหวะนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะเข้าซื้อ หากว่ามูลค่าของบริษัทต่ำกว่ามูลค่าที่ขายในตลาด เขาจะบอกผ่าน แต่หากมันมีความได้เปรียบทางการแข่งขันในระยะยาว เขาจะจับตาดูต่อไป โดยหวังว่าบางช่วงเวลาในอนาคต ราคาหุ้นจะปรับตัวลงมาให้เขาได้มีโอกาสเข้าซื้อในราคาขายที่ยุติธรรม หรือสามารถต่อรองราคาได้ การหาธุรกิจที่มีความได้เปรียบทางการแข่งขันในระยะยาว หมายถึงการค้นหาความสามารถในการเอาตัวรอดของบริษัท หากเราจะซื้อและถือครองบริษัทหนึ่งไปเป็นเวลา ยี่สิบ ปี เราคงไม่ต้องการบริษัทซึ่งผลิตสินค้าที่กำลังจะหายไปใน ห้า ปีข้างหน้า การลงทุนส่วนมากของเบิร์กเชียร์อยู่ในบรรดาบริษัทที่มีการผลิตสินค้าชนิดเดิม หรือมีการให้บริการประเภทเดิมมาแล้ว ห้าสิบ ปี หรือมากกว่านั้น ในความเป็นจริง ธุรกิจชั้นดีส่วนใหญ่ที่ชาลีและวอร์เรนถือครอง อย่างบริษัทโคคาโคล่า ธนาคารเวลส์ฟาโก อเมริกันเอ็กซ์เพรส สวิตเวย์ หมากฝรั่งริกลี่ คลาฟฟู้ดส์ และแม้แต่บริษัท แอนเฮเซอร์บุช ก่อนที่มันจะถูกขายออกไปก็ด้วย บริษัททั้งหลายนี้ มีการขายสินค้าหรือการให้บริการแบบเดิมอยู่แล้วมากว่า หนึ่งร้อย ปี เมื่อมันก้าวขึ้นมาเป็นบริษัทชั้นดีระดับตำนาน เกือบทุกครั้งที่เวลาจะอยู่ข้างนักลงทุนเสมอ สามสิบสอง มองให้เห็นถึงความเป็นจริง ผมคิดว่าคนคนหนึ่ง ควรจะมองให้เห็นถึงความเป็นจริงได้ แม้ว่าเขาจะไม่ชอบมันก็ตาม หรืออาจจะยิ่งจำเป็นมากขึ้น หากเขาไม่ชอบมัน เป็นความจริงที่ชาลีกำลังพูดถึงอยู่คือ เวลาที่การลงทุนที่เราชื่นชอบมาก กำลังเดินทางเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงใหม่ๆทางธุรกิจ ซึ่งหมายความว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณลักษณะทางธุรกิจของบริษัทจะได้เปลี่ยนไปจากที่เคยเป็นธุรกิจชั้นดี สู่การเป็นบริษัทที่ไม่ได้ดีขนาดนั้นอีกต่อไป สำหรับเบิร์กเชียร์ สิ่งนี้เกิดขึ้นอยู่เป็นระยะระยะ นั่นคือการมีความสามารถในการรับประกันภัยที่มากเกินไป Over Capacity ในธุรกิจประกันภัยต่อ สิ่งนี้หมายถึงการมีเงินเหลืออยู่ในระดับปริมาณมาก โดยธุรกิจที่ต้องการประกันมีจำนวนน้อย เป็นผลให้ต้องมีการปรับลดอัตราเบี้ยประกันภัยลง อันเป็นเหตุให้เบิร์กเชียร์ทำเงินได้น้อยลง จากการทำประกันความเสี่ยงต่อ บริษัทประกันส่วนใหญ่ไม่ยอมรับความเป็นจริงนี้ และยังคงพยายามเดินหน้าขายกรมธรรม์ต่อไป แม้ว่ามันจะหมายถึงการทำกำไรได้น้อยลงก็ตาม ในทางกลับกัน เบิร์กเชียร์ตัดสินใจหยุดการขายกรมธรรม์ทันที และรอให้ราคาเบี้ยประกันกลับขึ้นมา ก่อนที่เราจะกลับไปขายอีกครั้ง ผลลัพธ์คือ เบิร์กเชียร์ได้กลายเป็นหนึ่งในกิจการประกันที่ใหญ่ และทำกำไรได้มากที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน สามสิบสาม อย่าเป็นคนโง่ มันเห็นได้ชัดเจนมากว่าคนแบบเรานั้นมีความได้เปรียบในระยะยาวแค่ไหน จากการพยายามไม่ทำเรื่องโง่ๆให้บ่อยครั้งนัก แทนที่จะพยายามเป็นคนฉลาดหลักแหลม มันมีข้อคิดจากคำกล่าวโบราณที่ว่า คนที่จมน้ำมักเป็นคนที่ว่ายน้ำเก่ง คนที่ว่ายน้ำเก่ง คือคนที่จะว่ายน้ำออกไปไกล และนำตัวเองไปสู่ปัญหา ส่วนคนที่ว่ายน้ำไม่เก่ง มักจะอยู่ใกล้ฝั่งในที่ปลอดภัย ในโลกการลงทุน มันหมายถึง คนที่มี ไอ คิว ทางคณิตศาสตร์ในระดับสูง ที่ใช้โมเดลการซื้อขายที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน และนำพาตัวเองไปสู่ปัญหา ชาลีไม่มีความสนใจในโมเดลคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน และกลยุทธ์ที่ปรมาจารย์ในวอลล์สตรีทใช้ในการหาประโยชน์จากการแกว่งตัวของตลาดระยะสั้น ในทางตรงกันข้าม เขาสนใจในกลยุทธ์การลงทุนอย่างเรียบง่าย ที่สามารถทำให้เขาได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมในระยะยาว นี่เป็นหลักการพื้นฐานของการพยายามไม่ทำอะไรโง่ๆ สำหรับชาลี การทำอะไรโง่ๆ คือการจ่ายแพงกว่ามูลค่าของธุรกิจ สามสิบสี่ โอกาส คุณจะได้พบกับโอกาสที่ไม่บ่อยนัก ในการเข้าไปมีส่วนในธุรกิจที่ยอดเยี่ยม ซึ่งบริหารโดยผู้บริหารที่ยอดเยี่ยม และแน่นอนนี่มันเป็นสวรรค์ชัดๆ ชาลีเชื่อว่าหากคุณไม่ทำการซื้ออย่างบ้าคลั่ง ในเวลาที่มีโอกาสเข้าซื้อธุรกิจที่มีศักยภาพสูง นี่ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่ร้ายแรง กุญแจสำคัญคือการเข้าซื้ออย่างหนักเมื่อโอกาสมาถึง ปัญหาคือบางครั้งอาจจะต้องซื้อในช่วงตลาดขาลง และสำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว มันเป็นเรื่องยากที่จะทำมันได้ ทำไมนะหรือ นั่นก็เพราะว่าพวกเขาเห็นนักลงทุนคนอื่นๆกำลังขาดทุน และมันทำให้พวกเขากลัวและไม่กล้า ทั้งที่โอกาสมาอยู่ตรงหน้าแล้ว แต่พวกเขากลับกลัวเกินไปที่จะลงทุน อีกอย่างหนึ่ง มีหลายคนอาจจะไม่มีเงินสดในมือเมื่อเวลามาถึง กองทุนส่วนใหญ่จะลงทุนเต็มตัวอยู่ตลอด โดยไม่มีเงินสดเหลืออยู่ในมือ เหตุผลคือหากตลาดปรับตัวขึ้น และพวกเขาไม่ได้ลงทุนอยู่เต็มตัว ส่วนที่เป็นเงินสดจะฉุดสัดส่วนผลตอบแทนให้ตกลงมา และลูกค้าก็จะถอนตัวออกไป ตลาดหุ้นในช่วงที่กำลังเป็นขาลง ผู้จัดการกองทุนจะพากันแตกตื่น และแม้ว่าเขาต้องการที่จะซื้อ เขาก็ไม่มีเงินเหลือในมือ คนอื่นๆก็ตกอยู่ในเรือลำเดียวกันที่กำลังจม ดังนั้นตัวผู้จัดการก็ไม่ได้แย่ไปกว่าคนอื่นๆมากนัก ทุกคนเว้นแต่ชาลีและวอร์เรน ซึ่งคิดได้ว่าเรือจะไม่จมดิ่งไปตลอด นี่คือช่วงเวลาในการเข้าซื้อ สามสิบห้า อนาคตของ Berkshire Hathaway ตอนที่ผมออกมาจากแคลิฟอร์เนีย มันมีหนุ่มเสเพลอยู่คนหนึ่ง ใช้เวลาไปกับการดื่มอย่างหนักหน่วง และไล่ตามจีบพวกดารา นายธนาคารของเขาค่อนข้างกังวลกับพฤติกรรมของเขา เขาจึงบอกกับนายธนาคารว่า ผมจะบอกอะไรคุณให้ พันธบัตรในมือผมไม่ได้ดื่มด้วยเสียหน่อย ชาลีใช้เรื่องเดียวกันนี้ในการเตือนเราว่า Berkshire Hathaway ครอบครองกลุ่มธุรกิจชั้นดี ที่ถูกคัดเลือกโดยชาลีและวอร์เรน จากคุณลักษณะทางธุรกิจที่ดีเยี่ยม ซึ่งมีการบริหารจัดการโดยผู้บริหารชั้นยอด บริษัทเหล่านี้จะทำงานหาเงินให้กับ Berkshire ต่อไป แม้ว่าเขาและวอร์เรนจะทำอะไรที่ไม่ดี และหลงไปกับภาวะตลาดกระทิงก็ตาม สามสิบหก สมองเสื่อมทางการเงิน สมองเสื่อมทางการเงิน มีมากมายกว่าการเสื่อมสมรรถภาพเรื่องเพศยิ่งนัก เป็นเรื่องจริงที่ว่าวิกฤตการณ์ทางการเงินในวันนี้ จะถูกลืมเลือนเป็นปลิดทิ้งในอีกปีหรือสองปีถัดไป เรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการที่ในธุรกิจภาคการลงทุน อย่างธนาคารนั้นจะทำเงินได้จากการมองไปที่อนาคต ไม่ใช่การอาวรณ์ในอดีต ด้วยเหตุผลนี้เอง สถาบันการเงินจำนวนมาก จึงจำเป็นต้องตกอยู่ในวังวนนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้ชั่วกัปชั่วกัลป์ ชาลีเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี และใช้ราคาหุ้นของบริษัท เป็นแนวทางเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในช่วงปลายภาวะกระทิง เพื่อรอคอยเวลาที่ทุกอย่างจะแตกออก และนำมาซึ่งโอกาสในการเข้าซื้อของเขา เขาไม่มีความจำเป็นต้องคาดการณ์ว่าวิกฤตจะเกิดขึ้นเมื่อใด เขาเพียงต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรอ ไม่ว่าจะนานเป็นปี เพื่อให้ราคาหุ้นร่วงลงมา กลไกของราคาจะหยุดเขาไม่ให้ซื้อในเวลาที่ราคาขยับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งหมายถึงว่าเงินสดจะก่อตัวเพิ่มขึ้นในเบิร์กเชียร์ เขาได้ล้มเลิกความพยายามที่จะทำกำไร ในช่วงท้ายของภาวะกระทิง เพื่อให้เขาสามารถเตรียมตัวได้ทันที ที่จะเข้าซื้อในปริมาณมากเมื่อเกิดวิกฤต กองทุนขนาดใหญ่ไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ หากพวกเขาพลาดที่จะทำกำไรในช่วงปลายของภาวะกระทิง ลูกค้าก็จะโยกย้ายเงินของพวกเขาไปที่อื่น ผมยังจำตอนที่นั่งอยู่ในงานประชุมประจำปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ของเบิร์กเชียร์ ที่ผู้ถือหุ้นคนแล้วคนเล่า ตั้งคำถามว่าทำไมชาลีและวอร์เรน จึงไม่ลงทุนในอะไรเลย ในขณะที่ราคาหุ้นกำลังปรับตัวสูงขึ้น ตัวพวกเขาทั้งสองกลับนั่งอยู่เฉยๆ โดยเอาแต่พูดซ้ำๆว่าราคาหุ้นได้ขึ้นสูงจนเกินไปแล้ว จนเมื่อฟองสบู่แตกออกในปี สองพัน และทุกคนกำลังวิ่งหาที่หลบภัย พวกเขาทั้งสองจึงอยู่ในโอกาสที่จะเริ่มเข้าซื้อครั้งใหญ่ พวกเขาทำแบบเดียวกันนี้ในปี สองพันแปด แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตลาดหุ้นแพงเกินไปแล้ว ก็เมื่อสื่อทางการเงินต่างพากันออกบทความที่ว่าชาลีและวอร์เรนได้สูญเสียศักยภาพในการลงทุนไปแล้วนั่นเอง สามสิบเจ็ด การประเมินมูลค่าธุรกิจ ใครอยากรู้ ใครอยากรวย ติดตามได้ใน อี พี ถัดไป